สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ ฉมวกสยามนะครับค่ายอุ๊ชิตับนะครับผมตอนนี้ก็มีลูกค้านะครับทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คุณทวีสินธุนะครับผมสั่งนะครับผมนี่ครับเป็น ฉมวก ที่ทนที่สุดแล้วก็เป็นฉมวก safety นะครับสามารถถอดได้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าใครอยากดูความมันก็ไปดูในคลิปของผมในช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel นะครับผมนะครับหรือไม่ก็ดูใน TikTok ของผมก็ได้นะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ ความยาวอยู่ที่ 40 เซนนะครับตั้งแต่ตัวนี้นะครับมานี้ 40 เซนนะครับผมไม่รวม ด้ามนะครับไม่รวมด้ามสวมนะครับด้ามสวมจะมีรูให้นะครับผม สำหรับ ยึดน็อตหรือตอกตะปูนะครับกับตัวไม้นะครับกัน หลุดได้นะครับตัวนี้เป็นเหล็ก PCY เหล็กสปริงนะครับขนาด 7 มิลนะครับหนาตึบ ทำไมต้องใช้เหล็กหนานะครับเหล็กหนาคือเวลาเราแทงปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่สะบัดนะมันจะล็อกอยู่ดีกว่าเหล็ก เส้นเล็กนะครับเหล็กเส้นเล็กนะครับเวลาปลาตัวใหญ่โดนแทงเข้าไปมันสะบัดได้นะครับผม นะครับอันนี้ก็ รวมท่อ PVC นะครับท่อ PVC ตัวนี้นะครับ สะดวกในการเราไปแทงที่ไหนก็นี่นะครับเราถอดไปเลยนะครับผมถอดตัวนี้แล้วก็สวมไปอย่างนี้เลยพี่น้อง นะครับสวมปุ๊บนะครับแล้วก็หาผ้าหาอะไรมาอุดก็ได้ครับหรือถ้าใครมีเงินทุนหน่อยก็ ไปซื้อตัวสวมของ PVC นะครับผมแล้วก็เจาะรูร้อยเชือกสะพายได้เลยนะครับผมสะพายหิ้วไปเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมนี่ครับขอบคุณลูกค้านะครับส่งไปกาฬสินธุ์นะครับคุณทวีสินธุนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เลือกใช้ฉมวกสยามค่ายอุ๊ชิตับนะครับรับรองนะครับทนแกร่งแน่นอนนะครับ ถ้า ใช้แล้วปลาบิดปลาดิ้นฉมวกหักอุ๊ชิตับรับเคลมนะครับภายใน1 ปีนะครับ ถ้าหัก โดยเฉพาะหักกับตัวปลาทำให้ฉมวกหักนี่อุ๊ชิตับเคลมให้ฟรีเลยครับผมนะครับทำให้ใหม่เลยนะครับผม นะครับผม แต่ถ้าเราไป แทงอย่างอื่นหักที่ไม่เกี่ยวกับตัวปลานี่อุ๊ชิตับไม่รับประกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ขอให้มันหมานกันทุกคนครับที่เลือกบริการฉมวกสยามค่ายอุ๊ชิตับนะครับ ขอบคุณมากๆเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับไปส่งให้เขานะครับ ในวันทำการราชการครับส่วนวันนี้วันหยุดเนาะนะครับไม่สามารถไปส่งได้ นะครับผมขอบคุณครับ